สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เกิดความโกลาหลขึ้นทั้งเมืองเสียเฟยและเจี้ยนอูอิงนั้นมีชื่อเสียงมากผู้คนหลายคนที่ไม่รู้เรื่องราวเริ่มคาดเดาว่าเจียงอี้คือใครชายที่ถูกเสียเฟยและเจี้ยนอูอิงไล่ล่านั้นจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนเจียงอี้และหลายๆคนเริ่มนึกถึงเสียงตะโกนของเหลยฉีเหยียนและรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อพวกเขาตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในราชวังลี้ลับเจียงอี้ได้ปราบอีฉาน เสียเฟยและคนอื่นๆได้และได้สมบัติสำคัญมาหลังจากนั้นเสียเฟยและเจี้ยนอูอิงก็พยายามไล่ล่าเขาแต่มันก็ไม่ได้ผลเรื่องราวเหล่านี้ถูกแพร่ไปทั่วเผ่าเทพประธานมาเนิ่นนานแล้วนี่เป็นสิ่งที่เจียงอี้ต้องการ เนื่องจากตัวตนของเขาถูกเปิดเผยแล้วเขาก็อาจจะทำให้ผู้คนทั้งปฐพีได้รู้ด้วยหวงฝูเทาเทียนเคยบอกว่าเขามีชื่อเสียงมากในเผ่าเทพประธานและหลังจากที่เขาเปิดเผยตัวตนสู่สาธารณะแล้วหากเหลยทิ้งเวยจะกลับคำพูด เขาอาจจะต้องพิจารณาถึงปฏิกิริยาของผู้คนในเมืองด้วยเหลยฉีเหยียนพุ่งขึ้นไปบนฟ้าตามด้วยผู้อาวุโสตระกูลซือถู ตระกูลเหลยซือถูอีเซี่ยวและหงฝูเทาเทียนก่อนหน้านี้มีม่านพลังอยู่เหนือเมืองเทพประธานแต่มันหายลับไปเงียบๆในตอนนี้และทุกคนก็บินขึ้นไปบนฟ้าได้อย่างง่ายดายหลังจากที่ผู้อาวุโสทั้งสองตระกูล หวงฝูเทาเทียนและคนอื่นๆพุ่งขึ้นไปกลางอากาศพวกเขาไม่ได้เข้าใกล้เจียงอี้และเหลยฉีเหยียนแต่อยู่กระจายกันไปเพื่อป้องกันเหล่ากองโจรไม่ให้มาโจมตีพวกเขาทั้งสองเนื่องจากเหลยถิงเวยออกคำสั่งแล้ว ผู้อาวุโสทั้งสองตระกูลจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้แม้ว่าเหลยฉีเหยียนหรือเจียงอี้จะตายต่อหน้าพวกเขาพวกเขาก็จะไม่ก้าวเข้ามายุ่งผู้เชี่ยวชาญในเมืองจำนวนมากเองก็บินขึ้นมาด้วย พวกเขามารวมตัวกันอยู่บนฟ้าในที่เดียวและทำตามกฎและผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีคนนับหมื่นก็ขึ้นมาบนท้องฟ้าแล้วพวกเขาส่วนใหญ่นั้นเป็นรุ่นเยาว์ของทุกตระกูลในเมืองทั้งตระกูลเล็กและใหญ่ นายน้อยและคุณหนูของตระกูลที่มีชื่อเสียงผู้ที่ดูการต่อสู้ในคืนนั้นเองก็ออกมาด้วยลู่หยีเองก็อยู่ในนั้น เจียงอี้และเหลยฉีเหยียนอยู่เหนือพื้นดินไปประมาณ30กิโลเมตรและบินออกไปห่างจากเมืองเทพประธานหลายร้อยกิโลเมตรทางซ้ายเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจก่อขึ้นในเมือง ฝ่ามือของเจียงอี้ส่องประกายและดาบเหล็กปฐมกาลและเกราะพระแม่ธรณีก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาโยนพวกมันไปให้เหลยฉีเหยียนราวกับว่าพวกมันเป็นขยะ ในเวลาเดียวกันเขาก็ยิ้มอย่างเฉยเมยและพูดว่า เหลยฉีเหยียน ข้าให้เวลาเจ้าเพียง30วินาที หากเจ้าไม่สามารถขัดเกล่าพวกมันได้ ก็อย่าโทษข้าที่ไร้ปราณี ผู้คนนับไม่ถ้วนต่างพากันอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ เจียงอี้คืนสมบัติให้เหลยฉีเหยียนและให้เวลาเขา30วินาทีในการขัดเกล่ามัน เดิมทีพวกมันเป็นสมบัติของเขาอยู่แล้ว แม้ว่าตราประทับผนึกจะถูกปิดใช้งานไป แต่สมบัติที่เชื่อมดวงจิตก็ยังคุ้นเคยกับกลิ่นไอของเหลยฉีเหยียนมาก แม้ว่าเขาจะไม่สามารถขัดเกล่ามันได้อย่างสมบูรณ์ แต่เขาก็ยังสามารถขัดเกล่าได้อย่างง่ายดาย เจียงอี้ช่างโปร่งใสและยุติธรรม เห็นได้ชัดว่าเจียงอี้ต้องการเล่นอย่างยุติธรรมและตรงไปตรงมาเพื่อที่ตระกูลเหลยจะได้ไม่มีข้อครหาและจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆภายหลัง ส่วนหวงฝูเทาเทียนและซือถูอีเซี่ยวก็รู้สึกประหม่าเช่นกัน ซือถูอีเนียนเองก็ปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมกับผู้อาวุโส ในตาของนางเต็มไปด้วยความกังวล เหลยฉีเหยียนเทแก่นแท้พลังของเขาเข้าไปในดาบเหล็กปฐมกาลและเกราะพระแม่ธรณีอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นดาบเหล็กปฐมกาลก็ค่อยๆสว่างขึ้นมา และชุดเกราะพระแม่ธรณีก็สว่างขึ้นอย่างรวดเร็วและในไม่ช้ามันก็รวมเข้ากับร่างของเหลยฉีเหยียน เกราะเมฆาอัคคีของเจียงอี้ก็ปรากฏขึ้นและทั่วทั้งร่างของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงสีแดง และมันก็มีเสน่ห์ราวกับมังกรเพลิงซึ่งทำให้เขาดูเหมือนเทพผู้ไร้เทียมทาน หล่อเหลานัก ในตาของหญิงสาวบางคนจากตระกูลที่โดดเด่นเป็นประกาย เจียงอี้กลับมาสู่รูปลักษณ์เดิมของเขาในสนามประลอง ผิวของเขาเนียนมากจนทำให้สาวๆต่างอิจฉา กลิ่นอายของเขาดูมั่นคงและดูโชกโชนราวกับชายหนุ่มมีอายุภายใต้รูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ ซึ่งมันต่างจากหนุ่มน้อยหน้าตาดีอย่างลู่หลินไปมากนัก และเมื่อดาบมังกรเพลิงปรากฏขึ้นในมือของเจียงอี้และเขาหมุนเวียนแก่นแท้พลังเพื่อปล่อยเปลวเพลิงออกมา เขาก็ยิ่งดูไม่ธรรมดายิ่งขึ้นไปอีก หมดเวลาแล้ว จู่ๆเจียงอี้ก็ตะโกนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เปลวเพลิงอัศนีส่องประกายขึ้นบนดาบมังกรเพลิงและปกคลุมรอบตัวเขา ในไม่ช้าเปลวเพลิงอัศนีก็เริ่มหดตัวลงมาและรวมตัวเป็นโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนี จากนั้นหม้อเวหาสลาตันก็ปรากฏขึ้นที่มืออีกข้างหนึ่ง เจียงอี้ค่อยๆถือมันไว้ในฝ่ามือของเขาและหม้อเวหาสลาตันนั้นก็กลายเป็นหม้อขนาดใหญ่และพุ่งปะทะไปยังเหลยฉีเหยียนทอยอเมื่อโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีปรากฏขึ้นอากาศโดยรอบก็ร้อนขึ้นทันที แม้ว่าผู้ที่คอยดูอยู่ห่างๆจะรักษาระยะห่างไปมากแต่นายน้อยและคุณหนูของตระกูลที่มีชื่อเสียงบางคนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากนักและเมื่อคลื่นความร้อนพัดผ่านมาแม้แต่อากาศเองก็ยังบิดเบี้ยวไปเล็กน้อย ทหารทุกคนพากันตะโกนออกมาและผู้คนนับหมื่นที่ชมการต่อสู้ก็รีบพากันถอยไปหลายกิโลเมตรทันทีเหลยฉีเหยียนพ่นลมออกมาอย่างเย็นชาชุดเกราะพระแม่ธรณีปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเขา อักขระโบราณส่องแสงขึ้นบนเกราะและเผยกลิ่นไอที่น่าสะพรึงออกมาในเวลาเดียวกันดาบเหล็กปฐมกาลของเขาก็ฟาดฟันออกไปบนฟ้าแก่นแท้พลังพุ่งออกมาจากดาบเหล็กปฐมกาลและผนึกตัวเป็นภูเขาขนาดยักษ์ในอากาศ ภูเขานั้นไม่ได้ดูเหมือนเงาที่เกิดจากแก่นแท้พลังแต่มันเหมือนเป็นภูเขาจริงๆและมันก็พุ่งชนเข้ากับหม้อเวหาสลาตันทันทีเมื่อภูเขายักษ์ปะทะเข้ากับหม้อเวหาสลาตันผู้คนหลายคนก็รู้สึกราวกับว่าหัวใจของพวกเขาสั่นไหวและแก้วหูของพวกเขาก็แสบจากแรงปะทะภูเขานั้นแตกเป็นเสี่ยงๆและหม้อเวหาสลาตันก็ปลิวลอยไป พื้นที่รอบๆนั่นสั่นสะเทือนและคลื่นปะทะก็กระจายไปทั่วทุกสารทิศรูปแบบเต๋าธรณีแม้ว่าเจียงอี้จะเห็นรูปแบบเต๋าธรณีมาก่อนแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นคนโจมตีด้วยรูปแบบเต๋าธรณี เขาถอนหายใจเบาๆเมื่อเห็นเหลยฉีเหยียนไม่ถูกความร้อนแผดเผาเลยกรอบพระแม่ธรณีนี้วิเศษนักและมันสามารถปัดความร้อนไปได้เจียงอี้ไม่ได้เก็บความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาไว้อีกต่อไปและหายลับไปในเวลาเดียวกัน ในวินาทีถัดมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือเหลยฉีเหยียนและอยู่ห่างจากเขาไม่ถึง3 กิโลเมตร ไตซะสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเหลยฉีเหยียนค่อนข้างดีเขาตรวจพบความผันผวนของอากาศอย่างรวดเร็วและตวัดดาบเหล็กปฐมกาลออกไปยังที่ที่เจียงอี้อยู่ทันที แก่นแท้พลังสำคัญสีเหลืองของเขารวมตัวกันเป็นภูเขาซึ่งมันพุ่งใส่เจียงอี้อีกครั้งทักษะวิชาเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เจียงอี้ร้องออกมาด้วยความโกรธและเมินเฉยต่อภูเขาที่กำลังใกล้เข้ามา จากนั้นดาบมังกรเพลิงก็กวัดแกว่งอยู่บนฟ้าทำให้ลมหมุนเวียนไปและเสียงที่น่าสะพรึงก็ดังก้องขึ้นมามันฉีกท้องฟ้าและเจาะผ่านแก้วหูของผู้คนซึ่งทำให้ทุกคนอึดอัดใจเป็นอย่างมากในเวลาเดียวกัน มืออีกข้างของเขาก็ปลดปล่อยฝ่ามือออกมา มันเป็นรอยฝ่ามือเล็กๆซึ่งหลากสีมาก และกลิ่นอายที่ไร้เทียมทานก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นพลังดาราเก้าสวรรค์ นี่มันเสียงอะไรกัน ผู้อาวุโสข้ารู้สึกแย่มากๆนายน้อยและคุณหนูบางคนที่คอยดูการต่อสู้อยู่ต่างก็พากันตกหลุมพราง แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ไกลมากแต่เจียงอี้ใช้พลังทั้งหมดของเขาและเสียงนั้นก็น่าสะพรึงมากนัก มันมีแม้กระทั่งคุณหนูบางคนถึงกับแก่นพลังแปรปรวน และพวกเขาก็ตกลงมาจากฟ้าและไม่สามารถหยุดอาเจียนกลางอากาศได้เลย ตามที่คาดไว้เหลยฉีเหยียนเองก็ติดกับเสียงนั้นด้วย เขาจับหัวไปมาและกลิ้งไปมาบนท้องฟ้า เขาอยู่ใกล้เจียงอี้มากและเขาก็รู้สึกราวกับหัวแทบจะระเบิดเพราะเสียงนั้น เมื่อภูเขาสีเหลืองปะทะเข้ากับพลังก้าวดาราสวรรค์ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอย่างน่าตกใจ แรงสะเทือนอันน่าสยดสยองฉีกพื้นห้วงอากาศออกมา เจียงอี้และเหลยฉีเหยียนเองก็ถูกคลื่นความผันผวนของห้วงอากาศพัดไป พื้นที่รอบๆเริ่มแตกร้าวราวกับอัศนีพุ่งทะลุท้องฟ้า มันน่ากลัวมากนักทั้งเจียงอี้และเหลยฉีเหยียนต่างก็กระอักเลือดออกมากลางอากาศ พวกเขาทั้งสองอยู่ใกล้จุดระเบิดมากเกินไป โล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเจียงอี้เองก็แตกสลายลง เขาคงตายไปแล้วหากไม่ใช่เพราะเกราะเมคาอัคคี เหลยฉีเหยียนเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน แม้ว่าเกราะพระแม่ธรณีจะเป็นของเขา แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะคาเกล่าให้สมบูรณ์และสร้างการเชื่อมดวงจิตได้ทั้งหมด และพลังป้องกันของมันก็ลดลงมาก แต่อาการบาดเจ็บของเขาก็ยังน้อยกว่าเจียงอี้มากนัก เหลยฉีเหยียนตายซะ ริมฝีปากของเจียงอี้เต็มไปด้วยเลือดและร่างของเขาก็ปวดมากจนหยุดสั่นไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้คิดถึงมันและรีบพุ่งไปราวกับมังกรคลั่งและเหวี่ยงดาบมังกรเพลิงต่อ เสียงที่น่าสยดสยองเหล่านั้นดังขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มังกรเพลิงนับหมื่นพุ่งออกมาจากดาบมังกรเพลิงและดาบวิญญาณหลายสิบเล่มก็พุ่งออกมา เจียงอี้พร้อมที่จะสังหารเหลยฉีเหยียนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแล้ว ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆในช่วงความเป็นความตาย เจียงอี้ต้องไม่ไว้ชีวิตคู่ต่อสู้ ไม่เช่นนั้นเขาจะกลายเป็นผู้ที่ถูกสังหารเสียเอง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ